ใหญ่บ่แห้งเนาะแบบ เลือกเอาเลือกบ่ได้ก็เอาไว้จะมาเก็บใหม่เอาเลยครับคนเราฟังกันเนาะ
จ้ะ
โอ้ยว่าแต่ออกจะฟังกลางกันครับฟังกลางแห้งคักแห้งมันพุ่น
อุ้ย เก็บเลยเด้อ
ครับยาวไปพุ่นเลยเก็บเลย โอ้ยครับดอกน้อยๆเก็บบ่ได้เลยครับ พี่ เขียวขาวเลยครับเขียวขาวเลยแต่ก้อน พูน พูนครับสักหลากเลยดอกบ่ใหญ่ ดอกน้อยใส่เหลือเอาเนาะแบบ
จ้ะ
สวัสดีครับผม วันนี้พอกัน บนป่าบนเขาครับมื้อนี้มาจอบซองมึงเฮ็ดบดเฮ็ดคอนในลมเนาะ
จ้ะ
แบบ
สวัสดีจ้ามื้อนี้พอกันวันที่ยี่สิบห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้า
ครับผมมาหลุนกันครับสิได้เก็บบ่
จ้า
ออกข้างยังเนาะ
จ้า
ครับผม ไปกันเลยครับผม
ไปจ้า
ดอกน้อยเนาะเอาไปแกงครับเฮ็ดบดเฮ็ดคอนเฮ็ดลม เริ่มแล้วเนาะ คอนสี่ครับ
ก่อนสีด้วยจ้ะ
แตกเลย
เอาเถอะ
ดอกงามๆเนาะบอลใหญ่แห้งได้ครับแกงได้เนาะรุ่นนี้
แกงได้
เก็บเลยนะครับเห็นแล้ว
แล้วดอกนี้ดอกไง
ดอกนาเด้ดอกนี้เห็ดน้ำหมอก ดอกใหญ่นี่โอ้ย ปวดครับ เป็นไป อืม กันอีกสองหมื่นเขาได้เหลืองให้นอนรุ่นนี้
จ้ะ
ตัวหน่อยก็ไป ใหญ่บอลแห้งเนาะแบบ เลือกเอาเลือกบ่ได้ก็เอาไว้จะมาเก็บใหม่ ขาดไว้อีกสองสามมือนี่ ว่าไม่สิมีแน่อยู่เนาะ
จ้ะ
ปวดครับ กำลังแตะก่อนดอกมันใหญ่เอาไปแกงก่อน กำลังแตะครับแตะทองคอนพุ่นเงาไปเลยดอกวันใหญ่ครับ เอาสิบ่ได้บันไดดอกคือ เดี๋ยวแม่เดี๋ยวเอาไปแกงก่อน ไม่ยังมากเก็บ โอ้เนาะ
จ้ะ
เริ่มเป็นตุ่มครับ เอาเดี๋ยวเพิดแล้วนี่ อีกสองมือนี่ พอดีเลย ครับ ที่เหรอครับ
อืม
พี่น้อง
จะสอดออกได้หนึ่ง
เบิ่งกันจากเสียวอย่างใดไป เป็นตุ่มมันแตกหน่อยๆพวกเอ้าเอา เอาไปก็ได้แม่ ดอกใหญ่มันแน่ครับ
เลยได้ไป
เอาเบิ่ง สิได้แกงบ่เนาะมื้อนี้
จ้า
หากได้ละแกงครับแกงน้อยนึงแหละดอกมันใหญ่เนาะ เฮ็ดออกใหม่ครับ โอ้น้ำเลยแบบ
อู้
ระวังน้ำด้วยอู้ดอกน้ำขนาด
ดอกอ้วน
กล่องเขาไก่ไว้เลยน้ำ พี่ฟังพี่
เก็บไม่ไป
เดี๋ยวเก็บให้อันนี้
อืม
อุ้ยขาเพิ่น แกงใส่ใบมะขามอ่อนเนาะ ไปตุ่มไปตุ่มกันเลยครับพูด ยาวไปเลยครับแถวไปเลยพุ่น ครับข้างหน้าพุ่นอุ้ยกับดอกวันใหญ่ เอาเลยครับคนเราฟังกันเนาะ
จ้ะ
โอ้ยว่าแต่ออกจะฟังกลางกันครับ
อุ้ย
ฟังกลางแห้งคากแห้งมันพุ่น
เก็บเลยเด่น
ครับยาวไปพุ่นเลยเก็บเลย งามเลย
อืม
ส่งกับขึ้นมาหาเนาะ
จ้ะ
ไม่ เมื่อยแน่ แต่ว่า ครับ
อืม
อืม
เก็บไม่ไหว อืม
เอาเลยเอา มานี่
จุดอย่างเดียว
บรรยากาศเกิดกึ่มเนาะเอาเห็ดค้อนนี่บ่
คือคือฝนสิตก อืม อ่าว่าสิบ่ได้บินนำเขา
แต่คอนกุดแม่เอ้ยเจ็บ
โอ้ ย จะได้ระเบิด
เอาแต่ยังหน่อยพุ่นละ
เนาะ
เลยตัวนั้น ได้แต่พอได้ทายลงเนาะ
จ้ะ
มันดอกหน่อยครับเนี่ยบ่เห็นโอ้แต่คอดขนาด
นั่งแตก บ่ได้ดอกแพง
เอาอะไรก็เอาไป โอ้ยครับดอกหน่อย เก็บบ่ได้เลยครับ พี่ เขียวขาวเลย ครับโอ้ยแต่ค้อนไหม ครับเขียวขาวเลยแต่ค้อน พูน พูนครับสักหลากเลยดอกบ่ใหญ่ ดอกหน่อยใส่เหลือเอาเนาะแบบ
จ้ะ
เอาเหลือนี่ เหลือเอาจังหน่อย เอาไปไหม โอ้ยเสียดาย
ขอกันตอนหน่อยเลยมันตอนเถา
กันมาเนี่ยมันกระเทาเนาะ
จ้ะ
ห่วงครับโอ้ยเขียวขาวเลย
มาพี่ได้
ตาหน่อยก็บ่เต็มเลยมัน ดอกเฮ็ดบ่ใหญ่ มาพี่เอาไปไก่เก็บจุ่มเลยเอาไว้มือ มาใหม่เนาะ
จ้ะ
มาลงกันไหมครับ ครับ เก็บกัน ครับพอดีแกงนะครับรุ่นนี้ รุ่นก็ครับเก็บเลยเนี่ยเหลือเอาเลย
เหลือเลยเนาะ
อ่ะเหลือเอาเลยเหลือเอาไปแกงเลย เก็บมาหลายคน เหลือของโปรเต็มตา
ยังพันได้คนตาอยู่นี่
ดอกบัวใหญ่ครับแต่ดอกใหญ่ครับ ตาบัวใส่นอรุ่น
จ้ะ
ครับเอาไปก่อนคนดอกหน่อยยังไรเอาไปเลย
อืมนี่นะไป
เอาดอกหน่อยครับ เหลือเลย ผลงานขึ้นมาสองมือเฮ็ดบดเฮ็ดขอนครับมัน
จ้า
ก็ออกอยู่เนาะแบบเนาะ
จ้า
ดอกน้อยครับผมดอกมันใหญ่ได้จะเก็บบ่ได้เนาะ
แม่น
ครับผมจังดุนมันไปเรื่อยครับผม ขาดว่าสองสามมือ น่าจะออกหลายถึงกว่าเก่าอยู่ครับผม ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมอีกเก่า พอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า